อาคารมาจับแม่บ้านเป็นตัวประกันนี่ฮะคุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปเนี่ยเอามีดออกมาแล้วเอามีดแล้วแทงชึกเข้าให้โอ้โห โหดจริงๆนะครับเข้าไปไปจับแม่บ้านเป็นตัวประกันแล้วโยนถุงเหมือนในหนังกะว่าเอ้ยเอาเงินใส่ถุงพนักงานไม่ทำตามครับพนักงานไม่ทำตามบอกอยากจะได้เข้ามาหยิบเอง คนร้ายก็พยายามจะเปิดประตูเข้าไปแต่มีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งนะพยายามดันประตูเอาไว้แต่สู้แรงไม่ไหวก็ถูกมีดคนร้ายบาดเจ็บที่แขนเหมือนกันจากนั้นคนร้ายเนี่ยฮะเนี่ยยันประตูกันอยู่ดึงกันอยู่นะครับจากนั้นคนร้ายก็วิ่งเข้าไปหยิบเงินใส่ถุงได้ประมาณสัก140,000นะฮะแล้วก็วิ่งออกไปจนถูกรปภ.ที่ถูกแทงเนี่ยโอ้โหพี่เขาใจสู้จริงๆมาสู้กับคนร้ายอีกแล้วก็ตะโกนให้คนช่วย คือท่านผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยยอมรับว่าตกใจและยังผวาอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับลองฟังเธอเล่าฮะ
ค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แค่เห็นตามข่าวก็ไม่คิดว่าจะเจอพอเจอเข้าไปก็ ค่ะมันก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเขาเดินมาแทงรพ.ก่อนเลยรพ.นั่งหันหลังให้อยู่เขาเดินมาแทงข้างหลังแล้วก็สู้กันเข้ามาเขาไม่โดนทำร้ายอะไรเลยแค่สู้เหมือนรพ.ก็ใช้มือปัดป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้ามาตัวปกติค่ะไม่ได้บาดเจ็บ